หมู่เก้าพร้อมแล้วขอให้ถึงดวงดาวครับหนึ่ง สองสามไป ไปแล้วครับของหมู่เก้า ลำตัวขึ้นจังหวะแรกสุดๆนะหมู่เก้าเนี่ย ลากคนยาวลำตัวจังหวะแรกผ่านแล้ว รอประการเผาใหม่เข้าสู่ยอดจังหวะสองครับ ลากควันที่ไหลลงมา บอกเก้าห้อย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 มันยิงเงาใช่ไหม เอาเถอะเอาเถอะโจ้ทำไมโจ้ทำไม เอาแล้วลักษณะการดึงข้อแล้วโจ้แล้ว เปิดไฟลุกแดงครับของโมเก้า ติดหัวลากต่างๆแล้วช่วงนี้ไฟแดงขึ้นมา ลักษณะของโมเก้าตอนนี้ครับ เริ่มสิวางตัว เริ่มสิวางหางหาบางทีบางเศร้าซะแล้ว โดดควันติดลำตัวไว้ใจกลางกับมามัด ว่าบังไฟไฟไฟควันออกดากนี่ แหลมคอแหลมคอครับ ยังลากควันจางขึ้นมาปรับไป ยังสูบยาห้อยห้อยอยู่